สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะครับกับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี15ท่านแรกนะครับสวัสดีอยู่กับอาจารย์เชนนะครับวันนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้อาจารย์เชนมาคำนวณสูตรเซียนดังนะครับงวดประจำวันที่16สิงหาคมให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันนะครับสวัสดีใครที่รับชมไลฟ์สดอยู่วันนี้อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สวัสดีทักทายกันด้วยนะครับรับชมอยู่ตอนนี้นะครับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์เชนมาช้าหน่อยงวดประจำวันที่16สิงหาคมนะครับวันนี้อาจารย์เชนจะมาวิเคราะห์สูตรเซียนดังนะครับงวดประจำวันที่16สิงหาคม2564นะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับวันนี้หลักเด่นบนแล้วก็หลักเด่นล่างนะครับเรามีครบแล้วนะครับ สำหรับลูกศิษย์คนที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดแบ่งปันด้วยนะลูกศิษย์นะ นะครับสวัสดีทักทายกันก่อนนะครับภาพชัดไหมเสียงชัดไหมอาจารย์เชนนะครับขอรายงานตัวด้วยนะครับวันที่ นะครับ10วันนี้นะครับ14นะครับ14สิงหาคมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีอยู่กับอาจารย์เชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาธิปดีสีสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมทุ ติยัมปี กายาวาจาจิตตัง วันทา
นะครับสวัสดี 23 ท่านแรกด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีลูกศิษย์ของอาจารย์เชนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้นะครับใครที่รอติดตามอาจารย์เชนวันนี้นะครับเรามาช้านิดหนึ่งนะครับวันนี้วันที่ 14 แล้วนะครับต้องขออภัยลูกศิษย์ทุกท่านนะครับแต่ว่าอาจารย์จะพยายามที่จะให้ทุกสำนักก่อนเลยนะครับทุกสำนักให้ครบภายในวันที่ 15 วันพรุ่งนี้นะครับใครรอสำนักไหนนะครับรอติดตามคืนนี้เลยนะครับลูกศิษย์ทุกท่านครับคืนนี้อาจารย์เชนจะลงสำนักฟรีให้ทุกสำนักเลยนะครับที่หน้าไทม์ไลน์หรือ Line @sd94 ตัวเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับงวดนี้นะครับใครติดตามสำนักไหนนะครับรอสำนักไหนนะครับลูกศิษย์รอติดตามคืนนี้ทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงสำนักต่างๆให้ลงวันนี้เลยในลูกศิษย์นะครับสวัสดี30ท่านแรกด้วยนะครับวันนี้ใครที่รับชมอยู่นะครับภาพชัดไหมเสียงชัดไหมพิมพ์เลข9 1ตัวให้อาจารย์ด้วยวันนี้ใครที่พิมพ์เลข9 1ตัวนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่รับชมอยู่วันนี้นะครับพิมพ์เลข9 1ตัวนะครับภาพชัดเสียงชัดนะครับแล้วก็พิมพ์เป็นเลขมงคลด้วยเลข9 1ตัวนะครับที่หน้าไทม์ไลน์ของอาจารย์เชนไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
เมียทัวติยัมปี กายาวาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี สี ปทุมมาวิสุทธิเทวีปัวเช เม ตาติยัมปี กายาวาจาจิตตัง
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะลูกศิษย์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับใครที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะครับลูกศิษย์นะวันนี้แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่รู้จักให้ขอให้ได้รับเงินล้านวันที่16สิงหาคมนี้ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้งวดนี้อาจารย์มาช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากอาจารย์กำลังวิเคราะห์ตัวเลขต่างๆแล้วก็ตัวเลขที่ดังๆนะครับหลายๆสำนักที่กำลังออกมานะครับตอนนี้อาจารย์จะวิเคราะห์ให้ดูตัวเลขต่างๆนะครับแล้วก็คัดตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้ามากที่สุดให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันนะครับเริ่มจากนะครับเด่นหลัก10บนกันก่อนนะครับอาจารย์จะคำนวณหลัก10บนกันก่อนนะครับเริ่มจากหลัก10บนกันก่อนนะครับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะลูกศิษย์เนาะ
วาจาจิตตัง วันทา นาคเทียมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาโก เช เม ตาติยัมปี กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาค ธิบดีสีสุนโท วิสุทธิ เทวาปุ เช เมียเมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคทันธาบริตัง กาย วาจาเจียนตังอหังวันทา นางพญานา ชินี เสียปทุมมา เวสุทธิ เทวีปัว เช เม ทุติยปี กาย วาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิเทวีปัวเช เม ตาติยปิ กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจา มาลาโภ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เปียโย นาคาคันธาปริตัง นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
นะครับสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนออกมาครบแล้วนะครับลูกศิษย์ครับวันนี้ตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้านะครับสำหรับสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับหลักคำนวณ2ตัวตรงวันนี้มีตัวไหนบ้างนะครับให้ลูกศิษย์รับชมกันก่อนนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับใครที่มาทีหลังแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกดูในช่วงนี้นะครับลูกศิษย์ครับหรือใครที่รับชมอยู่ตอนนี้ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมถ้าภาพชัดเสียงชัดพิมพ์เลข9ให้อาจารย์1ตัวด้วยครับใครที่พิมพ์เลข9 1ตัววันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านนะครับจากอาจารย์เชนไปนะครับวันนี้หลัก10บนนะครับในการคำนวณออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับเป็นการจับไขว้กันนะครับของงวดประจำวันที่16สิงหาคมนะครับส่วนหลักเด่นหลักล่างนะครับวันนี้จับตรงแน่นอนนะครับทุกหลักจับตรงเลยนะครับหลักเด่นที่2นะครับและหลักเด่นตัวที่1นะครับ หลักเด่นล่างนะครับวันนี้จับตรงเลยนะครับใครที่จับได้ใครที่เพิ่งดูครั้งแรกนะครับ รอดูย้อนหลังได้นะครับ สถิติย้อนหลังได้นะครับแล้วก็สามารถดูวิธีทำที่อาจารย์สอนได้นะครับดูคลิปย้อนหลังได้ที่หน้า Facebook อาจารย์เชนตุพลศรีฐานนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครั้งหนึ่งด้วยนะครับลูกศิษย์เนาะ
จาจิตตัง วันทา นาคาเทมวเอเสสุนโท เวสุนเทีย
นะครับเดี๋ยววันนี้สูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับ วันนี้สูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์เชนวิเคราะห์ให้นะครับวงตัวเลขให้สดๆแบบนี้เลยนะครับก่อนหวยออกทุกครั้งใครที่มารับชมทีหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ดูคลิปย้อนหลังได้นะลูกศิษย์นะวันนี้40ท่านนะครับอาจารย์ขอคนละ1แชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้เรามาแบ่งโชคกันนะครับแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะลูกศิษย์นะครับใครที่รู้จักให้วันนี้ขอได้รับวันที่16สิงหาคมทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะวงให้ตัวเลขเด่นๆที่สุดของงวดประจำวันที่16สิงหาคมตามสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนที่วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับหลังจากนั้นอาจารย์วิเคราะห์มาเสร็จแล้วนะครับอาจารย์จะวงตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้ามากที่สุดให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันนะครับตัวเลขที่ไม่ได้วงนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่เข้านะครับทั้งหมดมี16วงนะครับ16หางนะครับลูกศิษย์ครับ สูตรนี้อาจารย์คำนวณออกมาแล้วได้ทั้งหมด16หางนะครับ16หางนี้เป็นตัวเลขเด่นนะครับเป็นสูตร2ตัวตรงนะครับมีโอกาสถูกและผิดลูกศิษย์สามารถดูสถิติย้อนหลังได้นะครับลูกศิษย์ นะครับอันนี้สูตรนี้อาจารย์ไม่ห่วงนะครับสามารถทดสอบได้ที่บ้านนะครับหรือลองคำนวณได้ก่อนที่อาจารย์จะไลฟ์สดได้นะครับว่ามีตัวเลขไหนบ้างนะครับสวัสดีครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านด้วยนะครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างรายงานตัวกันด้วยนะครับลูกศิษย์เศรษฐีวันที่16สิงหาคมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างรายงานตัวให้อาจารย์ด้วยนะครับ
เทวีปัวเช เม ตาติยมปิ กายาวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจา ปา ลาโค เปียนโย นาคาคันธาปริตัง นะ โม
สวัสดีครับสวัสดีลูกศิษย์คุณเมธิวรานะครับจากจังหวัดตากทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็คุณนุ้ยจากกทมด้วยนะลูกศิษย์นะครับจังหวัดที่อาจารย์ได้เอ่ยชื่อไปนี้ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดีคุณอัมภัยด้วยนะครับจากจังหวัดโคราชด้วยนะครับสวัสดีเศรษฐีใหม่ทุกจังหวัดเลยนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านด้วยวันนี้อาจารย์ไม่ได้แจ้งลูกศิษย์หลายๆคนนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้แจ้งไว้ก่อนเลยว่าจะมาไลฟ์สดในช่วงเวลานี้นะครับวันนี้อาจารย์นะครับ เฉลี่ยเวลามาแบ่งปันสูตรเซียนดังของลูกศิษย์ให้ติดตามกันก่อนเลยนะครับลูกศิษย์ นะครับ และวันนี้นะครับ6หางดังๆนะครับของสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับประจำวันที่16สิงหาคมนะครับ2564นะครับอาจารย์วงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครอยากได้นะครับชุดฉบับเต็มนะครับฉบับที่อาจารย์คัดแล้วนะครับสามารถรับชมได้ที่ Line @sd94 ตัวได้เลยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับลูกศิษย์ นะครับสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับงวดประจำวันที่16สิงหาคมนะครับวันนี้ออกมาครบแล้วตรงกับใครบ้างนะครับตัวเลขที่อาจารย์วงให้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับทั้งหมดนะครับ16หางคัดออกมาเหลือแค่6หางที่เด่นๆงวดนี้นะครับลูกศิษย์ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ3ตรงเงินแสนแล้วก็3ตรงเงินล้านนะครับเจอกันนะครับ วันนี้3ตรงเงินแสนแล้วก็3ตรงเงินล้านนะครับเจอกันนะครับ3ทุ่มนะครับวันนี้นะครับ3ทุ่มรอดูได้เลยนะครับรอดูได้เลยนะครับที่หน้าไลฟ์สดของอาจารย์เชนแล้วก็หรือหน้าไทม์ไลน์ของอาจารย์เชนได้เลยนะครับลูกศิษย์ นะครับวันนี้สูตรเซียนดังของอาจารย์เชนงวดประจำวันที่16สิงหาคม2564นะครับอาจารย์มาคำนวณให้ดูก่อนเลย30กว่าท่านนี้นะครับได้เห็นก่อนนะครับตัวเลขที่อาจารย์วงให้นี้นะครับเป็นตัวเลขที่อาจารย์ คำนวณมาแล้วนะครับเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับในสูตรของอาจารย์เชนนะครับเป็นตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีตรงกับใครบ้างนะครับวันนี้ตรงกับใครบ้างขอให้โชคดีทุกคนนะลูกศิษย์ นะครับวันนี้เจอกันนะครับคืนนี้เจอกันทุกท่านนะครับวันนี้สูตรเซียนดังให้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่14แล้วนะครับคืนนี้จะมี3ตรงเงินแสน3ตรงเงินล้านอีกนะครับวันนี้ใครที่รับชมอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับขอให้ทุกท่านเซฟแล้วก็เขียนปากกาจดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดสูตรเซียนดังให้แล้วนะครับส่วนใครที่อยากได้นะครับก็ แชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าอาจารย์ให้ตัวไหนไปนะครับส่วนซองดังนะครับ3ตรงเงินแสนแล้วก็3ตรงเงินล้านคืนนี้เปิดซองแน่นอนนะครับรอรับชมแล้วก็กดติดตามด้วยนะลูกศิษย์ นะครับ แล้วก็สำหรับทุกท่านนะครับหลายๆท่านนะครับที่ติดตาม9เซียนดังของอาจารย์เชนนะครับวันนี้นะครับสามารถติดตามได้เลยนะครับที่ Line @sd94 ตัวนะครับรวมไปถึงชุดคำนวณแล้วก็ชุดพิเศษนะครับหลายๆท่านถูกรางวัลนะครับขอให้ทุกท่านถูกรางวัลแบบนี้ตลอดไปนะครับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับวันนี้อาจารย์ขอกราบลาไปก่อนนะครับเจอกันคืนนี้นะครับวันนี้ให้ดูก่อนเลยสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนกลัวลูกศิษย์หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับก็เลยรีบคำนวณก่อนเลยนะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับ6หางวันนี้นะครับ6หางวันนี้คำนวณออกมาแล้วนะครับใครที่ดูไม่ทันนะครับดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับสวัสดีครับจากสมุทรปราการนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับที่ จากสมุทรปราการทุกท่านด้วยนะครับลูกศิษย์นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่รับชมอาจารย์อยู่ตอนนี้นะครับขอให้ท่านปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดทุกท่านนะลูกศิษย์นะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับอะไร save ได้ save เลยนะครับลูกศิษย์ นะครับวันนี้ใครที่รับชมนะครับได้เลขมงคลจากอาจารย์เชนไปแล้วนะครับได้รางวัลไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับลูกศิษย์คนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับใครที่ได้ไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถูกรางวัลจากอาจารย์เชนไปแล้วนะครับให้ร่วมทำบุญหรือใครที่บริจาคได้ช่วงโควิดนะครับให้บริจาคเลยนะลูกศิษย์นะครับวันนี้อาจารย์ขอกราบลาไปก่อนเจอกันวันนี้คืนนี้ด้วยนะครับวันนี้3ตัวเงินแสนแล้วก็3ตัวเงินล้านคืนนี้ทุกท่านด้วยใครที่รับชมวันนี้จดปากกาให้ทุกท่านให้เสร็จเรียบร้อยไว้เลยนะครับเจอกันคืนนี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคนที่มาทีหลังด้วยนะครับแล้วก็นะครับสูตรเส้นทางของอาจารย์เชนนะครับงวดประจำวันที่16สิงหาคมนะครับอยากได้ฉบับเต็มนะครับสามารถรับชมได้ที่ Line @se90 ตัวเหมือนเคยนะครับวันนี้อาจารย์ขอกราบลาไปก่อนเจอกันคืนนี้ทุกท่านสวัสดีครับ